สวัสดีครับผมครูสัญญาบูชาเทียนนะครับแผนกยานยนต์วิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการตรวจเช็คระบบไฟฟ้าในรถจักรยานยนต์เพราะว่าระบบไฟฟ้าในรถจักรยานยนต์นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับรถจักรยานยนต์ครับ นะครับเรามาดูนะครับส่วนแรกกันเลยนะครับเราจะตรวจเช็คนะครับเกี่ยวกับระบบไฟส่องสว่างหรือว่าไฟหน้านั่นเองนะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับระบบไฟหน้าก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ นะครับทำการเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บแล้วก็นะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ พอสตาร์ทเครื่องยนต์ปั๊บนะครับไฟหน้าก็จะติดขึ้นมานะไฟหน้าจะติดขึ้นมาเพราะว่านะครับรถจักรยานยนต์นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟหน้าจะติดทันที นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับนะครับเรามาดูนะครับระดับนะครับของไฟสูงและไฟต่ำนะครับวิธีการนะครับกดสวิตช์ นะครับไปมานะครับดูว่าการทำงานของไฟหน้าทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะครับสามารถทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับอันนี้คือนะครับวิธีนะครับการตรวจเช็คนะครับระบบไฟส่องสว่างหรือว่าการตรวจเช็คไฟหน้าครับ นะครับสำหรับส่วนต่อไปนะครับที่จะต้องนะครับในการตรวจเช็คระบบไฟก็คือระบบนะครับไฟสัญญาณก็คืออย่างนะครับก็คือไฟเลี้ยวนั่นเอง นะครับวิธีการตรวจเช็คไฟเลี้ยวนะครับเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับเพื่อนะครับเป็นการเปิดระบบในการทำงานนะครับ ตรวจเช็คอย่างที่หนึ่งนะครับตรวจเช็คไฟด้านขวาก่อนนะครับดูนะครับไฟด้านขวาดูจากนะครับหลอดทางด้านหน้านะครับติดหรือไม่นะครับวิธีการตรวจเช็คดูนะครับถ้าเราไปนะครับไม่ถึงนะครับมองไม่เห็นข้างหลังใช้มือครับ นะครับ ป้องดูนะครับว่าไฟเนี่ยทำงานติดหรือไม่นะครับอันนี้คือด้านขวาต่อไปด้านซ้ายเช่นเดียวกันครับ นะครับตัวดูนะครับเราไปมองไม่เห็นใช้มือนะครับเป็นตัวป้องดูนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ นะ อันนี้คือการตรวจเช็คนะครับระบบไฟเลี้ยวนะครับเพราะว่าไฟสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับเป็นนะครับไฟที่สำคัญนะครับในการให้สัญญาณนะครับว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเราจะเลี้ยวขวานะครับถ้าไม่มีสัญญาณนะไฟเลี้ยวนะครับอันตรายก็อาจจะเกิดกับตัวคุณและรถของคุณได้ นะครับในส่วนต่อไปนะครับเป็นการนะครับตรวจเช็คนะครับระบบเกี่ยวกับระบบไฟเบรกนะครับไฟเบรกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าไฟเบรกไม่ติดนะครับรถคันหลังจะไม่รู้เลยว่าเราเบรกนะครับวิธีนะครับการตรวจเช็คนะไฟเบรกก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับให้ระบบทำงานก่อนนะครับ ไฟเบรกนั้นนะครับจะประกอบด้วยกันนะครับอยู่สองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับไฟเบรกนะครับซึ่งอยู่จากเบรกหน้านะครับเมื่อเราบีบเบรกหน้าปุ๊บนะครับไฟเบรกนะครับด้านท้ายนะครับก็จะติดขึ้นมานะไฟเบรกด้านท้ายก็ติดขึ้นมาอันนี้คือสวิตช์ที่อยู่นะครับเบรกหน้า และอีกตัวหนึ่งสวิตช์ก็คือนะครับที่อยู่ที่เบรกหลังนะครับเมื่อนะครับเรากด นะครับเบรกหลังนะครับไฟเบรกหลังก็จะติด นะครับ เรานะครับต้องตรวจเช็คนะครับการทำงานนะครับของสวิตช์ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับกับตัวเองและคนรอบข้างด้วย นะครับในส่วนต่อไปนะครับอีกสัญญาณหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือสัญญาณแตรนะครับสัญญาณแตรนะครับนะครับทำมานะครับเพื่อนะครับจุดมุ่งหมายนะครับบอกนะครับให้รถคันหน้ารู้ว่าเรามาแล้วนะครับวิธีการตรวจเช็คนะครับสัญญาณแตรนะครับอย่างที่หนึ่งเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับแล้วนะครับ นะครับกดที่นะครับสวิตช์แตรนะครับดูนะครับว่าแตรเนี่ยทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับมีเสียงขาดหายนะครับหรือเปล่านะครับวิธีการตรวจตรวจสอบนะครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับ เกี่ยวกับนะครับการตรวจเช็คเกี่ยวกับสัญญาณแตรครับ นะครับสำหรับนะครับการตรวจเช็คนะครับรถจักรยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ นะครับ ระบบการบำรุงรักษาต่างๆนะครับหรือว่าการตรวจเช็คต่างๆของรถจักรยานยนต์นะครับ ทำได้นะครับง่ายๆนะครับทำได้ด้วยตนเองนะครับที่สำคัญก็คือนะครับใช้งานได้อย่างปลอดภัยครับสวัสดีครับ